โอ้ my god skin ใหม่ของ Shiranui มาอีกแล้วเหรอให้ตายเถอะคือแบบเจ๊แกนี่จะ skin ใหม่เข้ารัวๆเลยหรือยังไงแต่แม่งสวยมากเลยนะครับแถมเป็น skin ที่มีปุ่มกดด้วยนะนี่แล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปของ Shiranui กันนะครับถึงตาของนางแล้วนะคือแบบผมเล่นตัวละครตัวนี้แต่ผมไม่เคยมี skin เลยแล้วดู <laughs> แล้วดูหยกที่ผมต้องจ่ายสิแม่งเอ้ยคือแบบเออมันมีส่วนลดอะไรเพิ่มไหมวะโอ้โหไม่มีงั้นก็อ่ะอันนี้เลยแล้วกันนะครับผมอืมมา เออนี่สินะ ราคาที่ต้องจ่าย โดยรวมมันก็เป็น skin ที่สวยมากเลยนะครับผมสำหรับ Shiranui เนี่ยก็คือแกไม่เคยมี skin ไหนที่แผ่วหรอกแบบว่านะใครเป็น main ก็หามาจับจองซะนะครับแต่สำหรับใครเป็น main แล้วไม่รู้ว่าจะเติมที่ไหนก็มาเติมกับที่ Fuyusxn ร้านเติมเกมราคาประหยัดอยากได้ skin ตัวละคร skin spell skin ปุ่ม skin ม้า skin เรือ skin รถไม่ใช่ปัญหาเติมกับ Fuyusxn ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแถมใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ในการเติมด้วยนะเหล่าแอดมินบริการดีอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ
แล้วก็อย่าลืมบอกแอดมินนะครับว่ามาจากช่องแว่นทานุกิ
ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์และใต้คลิปวิดีโอ อือหือ แม่งมีแต่ mage มองไปทางไหนก็ mage นั่นก็ mage นี่ก็ mage ไอ้เฮ้ยของผมมีฮันกัน top lane ด้วยนะครับ แล้วก็มีเอ่อฝั่งนู้นเป็นตัวใหม่ top lane นะไออิซานามิอ่ะ ส่วนนี้คือ item ที่ผมเอาไปใช้ในเกมนี้นะครับผม ผมก็เอามาจาก top หนึ่งนั่นแหละนะ เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ <laughs> สำหรับ Shiranui skill หนึ่งนะครับผมเป็นการปาผีเสื้อออกไปในทางที่เรากำหนดไว้นั่นเอง พร้อมกับสร้างความเสียหายต่อชิกิมีที่มาโดนนะฮะอ่ะต่อมาผมเอาเป็น skill สามก่อนนะครับ skill สามมีความสามารถคือเราจะพุ่งไปในทิศทางที่เราปาพัดไว้นะครับผมก็เป็นช่วยในการให้เราเข้าไปล้วงตัวฝั่งตรงข้ามแบบว่าตัวสำคัญได้ง่ายมากขึ้นนะฮะอ่ะต่อมานะครับผมเป็น skill สองนะครับ skill สองนี่จะสร้างความเสียหายรอบตัวเป็นวงกลมนะครับผมพร้อมกับดูดเลือดศัตรูที่อยู่รอบตัวด้วยนะฮะ combo ต้นเกมก็ไม่ยากนะครับผมปาหนึ่งไปกดสามแล้วก็กดสองนะครับผมแค่นี้เองแล้วก็ตีธรรมดาโคตรดีเลย แบบว่าแจ่มๆจังหวะนี้ผมแฟดใส่นี่ทำแบบที่พูดไว้แล้วก็กดเผานะครับผมเรียบร้อยแถม passive ของ Shiranui เนี่ยมีเป็นอมตะด้วยนะครับคือมันจะไม่ตายอ่ะ <laughs> ก็อมตะเนาะเออตัดภาพมาที่ช็อตนี้นะเหมือนนางป้านี่จะเอาอีกแล้วนะยังไงเฮ้ย เดี๋ยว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 โอเคมาโดดใส่โดดออกโดดเออ <laughs> เรียบร้อยโดนตรึงนี่ไงโดดอีกทีนึงเอ้ยแม่งเอ้ยอยากได้แม่งว่ะมันไส้นี่ไอ ulti ของ Shiranui นี่คือการที่เราจะวาง mark ไว้ในที่ที่เราเลือกนะครับผมก็เหมือน skill หนึ่งนะแต่ว่าเราเซตได้นะว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนเอายังไงล่ะน้องจังหวะนี้เฮ้ยมันแฟดว่ะอุ้มอู้แดน ulti มันแดน ulti มันคุ้มอยู่คุ้มอยู่ แถม skill มันก็ cooldown ไวด้วยนี่ฮะตัดภาพมาที่ช็อตเลนล่างนะครับผมเราเจอทามาโมซับนั้นเอ้ยแม่งตายห่าก่อนอ๋อแล้วก็สามารถใช้ skill ulti แล้วก็บวกกับ skill หนึ่งเพื่อต่อระยะแถมเพิ่มความเร็ว skill หนึ่งให้ได้ด้วยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะนี่รัดแบบสวยๆแล้วก็เดินกลับมาสำหรับ basic combo ของ Shiranui นะครับผมคือการกด skill ulti ไว้แล้วก็ปา skill หนึ่งไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับผมก็อย่างที่บอกไปหนึ่งบวกหกมันจะเพิ่มความไวให้นะฮะ แล้วก็ไกลขึ้นด้วย จากนั้นก็กดสามไปแล้วก็กดสองแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็กดสามกลับมานะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะจากภาพมาที่ช็อตเอาปูนะครับผมเราต้องได้นะตัวนี้เดี๋ยวผมรอจังหวะเข้าไปล้านนะครับนี่เอ้ยเหลือเจ็ดไอ้เหี้ยดีนะป่าแม่งทำได้อะไม่งั้นโอ้ตายกูตายชิบหายแล้วมานาหมดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แย่แล้วเดี๋ยวนะผมจะรอจังหวะรอจังหวะอุ้ยโมโมมาช่วยนะครับผมอุ้ยเชี่ยนี่เอาเอาเรียบร้อยไอ้น้องหิวเหรอโทษทีนะครับคือแบบว่า
ทีมพี่เก่งอะครับ
อ๋อแล้วผมจะบอกข้อเสียของการที่เอา mage ไป top นะครับผมคือมันจะไม่มีตัวยืนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะโอ้ยซานามิแม่งเสือกเกิดไงแล้วพอมันเกิดมันก็แบบว่ามันไม่จำเป็นต้องมีตัวยืนก็ได้อะแต่ของเรามันไม่เกิดไงเราก็เข้าไปล้วงให้แล้วก็ออกมาออกออกมา <laughs> ออกไม่ได้เหี้ยกูตายเดี๋ยวนะผมจะเอาตัวหลังนะครับเดี๋ยวรอจังหวะก่อนโอ้ไม่ต้องรอแล้วไอ้เหี้ยกลับก่อนดีกว่าไม่ไหวเลย <laughs> เอาล่ะได้เวลาแก้แค้นเอ้ยสวัสดียานค่ะโอ้ยมันเป็นเมนเราเราไม่เอาเราเอาตัวหลังเอ้ยว่าไงน้องไปไหนนี่ไงโดดกลับมาด้วยอย่างเท่โอ้ยโคตรเท่คนดูนี่เอา stun มาฝากด้วย <laughs> เอ้ยเอายังไงจังหวะนี้มีใครจะห้าวอุ้ย Shiranui มันเข้ามาเก็บถึงในนี้เลยอย่าให้มันรอดนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมเอาบ้างเออ ได้อยู่ได้อยู่แล้วจังหวะนี้ยังไง Shiranui จะไปไหนเอาไอ้หนูเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงรอผมแป๊บนึงนี่ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนวางไปโดดใส่เรียบร้อยเอ้ยพอดีว่าพี่เก่งอะครับน้องจากนั้นไม่นานนะผมเห็นอีซาลามิเดินมาผมก็เลยห้าวอยากลองวัด damage นะครับเลยโดดใส่ไปข้างหลังไม่รู้ทำไมแล้วแม่งก็บายใส่ผมแล้วผมก็หมด skill แล้วก็เลยออกมาได้ไม่ได้ออกไม่ได้ยังกูตาย <laughs> ชิบหายเอ้ยเฮ้ยสคริปต์ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
skill ยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้ ยังเออไปห้าวสู้กับมันอีก
เอาละรอบนี้แหละกูต้องเอาคืนมึงอ่ะมึงจะเฟี้ยวแค่ไหนกันเชียววะไอ้สองตัวเนี้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรนักหนาวะนะโอ้มันเอามาอีก <laughs> มันเอาอีกแล้วเหมือนจะโดนเอาคืนเหรอครับเนี่ยอุ้ย Shiranui ใจเย็นอุ้ยมันมันมันแค้นผมว่ะเฮ้ยยังไงดีวะอ้าวไอ้หนู แล้วเป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยขอขอบคุณ <laughs> เพื่อนร่วมทีมนะครับในตอนนี้เนี่ย เอ ดี ซี ของเราเนี่ยเกิดมากเลยเนี่ยก็ไล่ตีซานามิไปนะครับเรียบร้อยโอเคจังหวะนี้ผมหาวิธีทำประโยชน์ให้เพื่อนก่อนแล้วค่อยมาโอโลนะครับเดี๋ยวผมต้องหาแบบว่าฆ่าใครสักคนเนี่ยมีใครให้ผมฆ่าไหมครับอุ้ยขอบคุณนะครับเจอแล้วมาไอ้น้องเรียบร้อยมึงต้องตายแล้วล่ะจังหวะนี้เผาไปก่อนตี้โอเคแล้วเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เดี๋ยวนะ Shiranui ใจเย็นนะจัฟนี่ไงโอ้ยโมโมเรามาช่วยพอดีนี่ฮะโอเคปะเดี๋ยวเวลาสอย object กันแล้วนะจ๊บมาตีโอโรจิกันดีกว่าทุกคนเออโอโอเคผมทุกคน <laughs> ทุกคนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยทุกคนโอ้โอเคจังหวะนี้เราได้เวลาขึ้นบ้านแล้วนะครับผมอ้าว Shiranui โมโมเราตันสวยมากแบบนี้เรียบร้อยดิตายไปไอ้น้องโอเคไม่มีเวลาให้เสียใจอิซานามิเข้าสู่สนามรบครับผมอุ้ยมึงได้เป็นราชาหน้าเดียวแน่มาไอ้น้องโดดไปโดดกลับปาพัดไป ยังไงเอ้ยมันร่างทองอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บนึงนะนี่ไงโอเคนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมไปเจอใน TikTok มาคือการปาแล้วก็รอ skill หนึ่งใกล้ cooldown แล้วก็โดดไปแล้วก็ปาใส่แล้วก็โดดออกนี่คือการที่แบบปาปาพัดไปให้มันใกล้ลด cooldown แล้วเราค่อยพุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็วาง ulti ไว้ข้างหลังนะเพื่อโดดออกจังหวะนี้แหละนี่ได้มาสองตัวเลยโอ้ยเป็น combo ที่โคตรเทพนะครับลองไปหาใช้กันได้นะผมก็ไม่ใช่ main หรอกนะแต่ว่าฟุกๆทำได้ <laughs> มาครับผมช็อตขึ้นบ้านนะครับผมโดดเข้าไปตีบ้านนะเพื่อนโดดออกมาก่อนเฮ้ยใครตามมาอ้าว Shiranui ตามกลับมาเหรอเรียบร้อยโมโมกูมี ulti นะจับอย่าห้าวนะน้องอุ้ยกูโดดไปไหนกูหาเนี่ยเออตอนนี้มั่วตอนนี้บอกเลยว่ามั่วนี่แต่ก็ยังได้อยู่แล้วโมโมก็ไม่ตายด้วยมายังไงทามาโมะอยากได้เหรอน้องอยากได้อยากโดนหรือเปล่าอุ้ย skill ว่าวอ่ะไม่โดนมันเลยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอ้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 นี่ไงตามแผนครับมาหนีไปไหนเฮ้ยแม่งมีแฟดว่ะ ก็แฟดตามสิครับจังหวะนี้ยังไงอืมไม่ไม่ตาย <laughs> โอเคโดดเข้าไปก็เออโอ้ยโดนโดนล่ามพอดีเลยว่ะเอาเอาเอาไอ้น้องไอ้น้องโอ้ยแล้วก็ชนะโอ้โห แม่ เป็นการเล่น Shiranui ที่โคตรมันเลยนะครับก็สำหรับใครที่กำลังหา mage แบบว่าเล่นสนุกสนุกเพลินๆอยู่นะครับก็สามารถลองเอา Shiranui ไปฝึกได้นะครับผมฝึกในโหมดธรรมดาให้คล่องก่อนแล้วค่อยไปเล่นใน rank นะครับเพื่อนจะได้ไม่ด่าเอานะแต่ว่าคือแบบถ้าเล่นใน rank ที่มันมีโหมดแบนนะครับก็จะเล่นเล่นยากนิดนึงนะเพราะว่าตัวแม่งก็ติด top ban เหมือนกันนะ <laughs> คือแบบมันตัวมันก็เก่งอะนะแบบว่าใครเล่นเป็นคือโหดมากก็ฉะนั้นก็ระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มารีวิว skin แล้วก็มาเล่นให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นผมเล่น Shiranui เนี่ยก็ได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ช้าก็นานบ๊ายบายครับผมอ๋อแล้วก็แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่น Shiranui นะครับก็เรื่องของมึงไอ้สัส